กลับมาถามคุณเยาวเรศนะครับ คุณเยาวเรศเองเนี่ยได้เข้าร่วมชุมนุมด้วยหรือเปล่าก่อนที่เราจะเป็นนักวิจัยที่จะมาติดตามศึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ เหตุการณ์ปี 51 นี่เข้าร่วมตั้งแต่วันที่ 25 3 โมงเย็นเลยค่ะ 25 พฤษภา
ตั้งแต่บ่าย 3 โมง
ค่ะ
25 พฤษภา
ค่ะ
วันแรกเลย
วันแรกเลยค่ะ แล้วก็นอนค้างคืนนั้น
แล้วยังไงครับ
หลังจากนั้นก็ ช่วงระยะแรกจะมาทุกวัน เพราะว่า คือตัวเองเรียนหนังสือด้วยค่ะ
คุณเยาวเรศเรียนอยู่
ที่มหิดลค่ะ
เป็นนักศึกษาปริญญาเอก
ค่ะ
ที่มหิดลเรียนด้านไหนครับ
ค่ะ เรียนสาขาสังคมศาสตร์การแพทย์ค่ะ
สังคมศาสตร์การแพทย์ครับแสดงว่าก็อยู่ในแวดวงการแพทย์
ค่ะ ค่ะ
ปกติทำงานอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรค จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เขต 9ค่ะ
ครับแล้วก็มาชุมนุมอยู่บ่อย
ชุมนุมครั้งแรกปี 49 ก็เข้ามาเดือนพฤษภานะคะอาจารย์
ๆครับ ครับ
ค่ะ ครั้งนี้ปี 51 ก็เริ่มตั้งแต่ 25 พฤษภาเป็นต้นมา 3 โมงเย็นเขาประกาศก็ตั้งอกตั้งใจมา
อืม
ค่ะ อยู่ละ สัปดาห์นั้นก็จะมานอนค้างด้วยกลางคืนเช้ากลับไปเรียนหนังสือบ่าย 3 โมงก็จะมา เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ
ครับ แล้วไงครับแล้วก็
ค่ะ หลังจากนั้นก็ ช่วงระยะไหนที่มีเรียนมากก็จะเว้นช่วงไป ก็จะมาเสาร์อาทิตย์กับเพื่อน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ พอช่วงหลังมามีต่างจังหวัดเข้ามาเยอะ ตัวเองก็จะพยายาม เข้ามาวันจันทร์กับอังคารหรือพุธที่คนต่างจังหวัดกลับไป เราอยู่กรุงเทพอยู่ใกล้ก็สามารถมาสะดวก
ครับ
ก็จะมาช่วงจันทร์อังคารพุธ
ครับ
ค่ะ เรื่องเรียนก็ขยับไปพฤหัสศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วงานวิจัยของคุณเองเนี่ยมีจุดมุ่งหมายหรือตั้งใจจะทำอะไรอยากจะค้นหาความจริงอย่างไร
ค่ะ คือการศึกษาครั้งนี้เนี่ย จะไปศึกษากับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ ได้รับบาดเจ็บจากวันที่ 7 ตุลา แล้วก็รวมถึงน้องโบ แล้วก็คุณรณชัยที่เป็นผลต่อเนื่องจากการชุมนุมในวันที่ 28 มาจนน้องโบวันที่ 28 พฤศจิกายน
ต้องการจะรู้อะไรครับ
ค่ะ เราต้องการเข้าไปศึกษาเรื่องของ วิธีคิดของเขา อุดมการณ์ของเขาในการที่เข้ามาร่วมแนวคิดของเขาว่า เป็นอย่างไรที่อะไรที่ทำให้เขาเนี่ย ตัดสินใจได้เข้ามาร่วม
อืม
กับเหตุการณ์ การชุมนุมครั้งนี้ของกับพันธมิตรค่ะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เขาภูมิใจหรือสิ่งที่เขาพบในพันธมิตรมีอะไรบ้าง บทบาทที่เขาไปมีบทบาทในพันธมิตร หรือบทบาทที่เปลี่ยนไปเมื่อระยะเวลามันชุมนุมเนิ่นนานเนี่ยอะไรบ้างที่บทบาทที่แต่ละคนเข้าไป ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะถามเรื่องของ เหตุการณ์ในวันนั้นวันประสบเหตุค่ะก็คือเราก็อยากจะรู้ว่า เขาทำอะไรยังไงเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันยกตัวอย่างวันที่7ตุลาเนี่ย
ครับ
แต่ละคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทำอะไรยังไงที่ไหน
อืม
ได้รับบาดเจ็บครั้งแรกที่ปุ๊บที่ตัวเองโดนเนี่ยคิดอย่างไร
อืม
คิดอะไรอยู่แล้วก็ใครเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะได้รับการส่งต่อได้รับการดูแลจากแพทย์พยาบาลเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
มีการมาเยี่ยมเยียนจากใครบ้างขณะที่ตัวเองพักรักษาตัวอยู่ที่สถานพยาบาลหรือโรงพยาบาล ค่ะแล้วก็ ในวันนั้นเนี่ยญาติพี่น้องครอบครัวคิดอย่างไรกับที่ตัวเองได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ค่ะ จนกระทั่งถึงเขาออกจากโรงพยาบาลกลับไปบ้านหรือกลับไปที่พักเนี่ยใครดูแลต่อเนื่อง และมีปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับการค่าใช้จ่ายหรือค่าดูแลขณะที่อยู่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาล
อืม
แม้กระทั่งกลับไปที่บ้าน
ครับ
และประเด็นที่เราถามต่อก็คือเรื่องของจนถึงวันนี้เนี่ยชีวิตเป็นยังไง ชีวิตกลับมาสู่ปกติหรือยัง สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างทั้ง
หมายถึงคนที่ไม่ได้เสียชีวิต
ค่ะ
คุณคงตามไปหาคนที่เสียชีวิตถามไม่ได้ว่าชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ <laughs> กรณีน้องโบก็จะสอบถามจากครอบครัวญาติค่ะ
อืมครับ
อย่างน้าอิงเนี่ยนะคะก็คือ จนบัดนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างทั้งครอบครัวแล้วก็คนที่ได้รับบาดเจ็บที่เราไปศึกษาอีกหลายเคสนะคะ
ครับคือผลกระทบที่จะเป็นไปในอนาคตเป็นอย่างไร
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเขาเองเนี่ยกับการดำรงชีวิตหน้าที่การงานเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมจากการบาดเจ็บที่ส่งผลกระทบต่องานต่อหน้าที่ต่อครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัวยังเหมือนเดิมไหม
ถ้าผมถามนิดหนึ่งว่ากรณีน้องโบคนที่สองที่เราพูดกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณพบว่าน้องโบเนี่ยเป็นคนที่อุปการะช่วยเหลือครอบครัวหรือเปล่า
จากการที่เราสอบถามจากญาติคือเขาจะมีญาติที่สนิทอีกคนคือน้าไผ่น้าไผ่เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโป่ง
อืม
ซึ่งเป็นคนที่จะส่งเสียการศึกษากับน้องชายซึ่งสนิทกับครอบครัวเขามากนะคะจากการที่เราสัมภาษณ์
หมายความน้องโบนั้นก็ส่งเสียให้กับน้องชายในการเรียนหนังสือ
ส่วนหนึ่งค่ะแต่หลักของน้องชายนี่คือน้าไผ่ที่เป็นน้องสาวของแม่เขาเป็นคนส่งน้องชายค่ะน้องโบก็
ครับ น้องโบก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะแต่น้องโบจะสนับสนุนที่พ่อกับแม่ที่บ้านมากกว่า
อืมให้เงินพ่อแม่
ค่ะจาก ให้ค่ะจากการทำงานของตัวเอง
ครับ
จากความขยันที่น้าอิงพูดถึงเนี่ยเขาก็ ส่งเงินไปให้ที่บ้านด้วย
ส่งเงินมากน้อยแค่ไหน
คือที่น้องชายพูดถึงก็คือเดือนละ 5,000 บาท
อืม
ค่ะ
ครับโอ้ก็เป็นเด็กดีนะ
ครับ อันนี้ก็คือบทบาทของน้องโบ
คุณเคยส่งไปที่บ้านมั้งไหม
ส่วนใหญ่จะขอมากกว่าฮะ <laughs> คือน้องโบเขาดีกว่าผมเยอะ คืออย่างกรณีอย่างที่ไปศึกษากรณีของน้องโบนี่นะฮะ ขอเรียนถามเรื่องตัวตนของเขานิดหนึ่ง
ค่ะ
คือ สิ่งที่พบจากการศึกษาเนี่ยน้องโบเนี่ยถ้าเกิดว่า คงจะมีบางคนเหมือนคนที่มาชุมนุมเนี่ยบางส่วนก็คงเหมือนกับโบบางคนก็อาจจะไม่เหมือนกับโบ
ค่ะ
แต่สิ่งที่พบเนี่ยโบเนี่ยคือคนแบบไหนคือลักษณะของโบเนี่ยคือแบบไหน
ค่ะ จากที่เราได้เห็นภาพจาก สารคดีเมื่อกี้นะคะก็คือ น้องโบเองเนี่ยถ้าเรามองว่าเขาบริจาคโลหิตมาตั้งแต่แรกเขาจุนเจือครอบครัว
อืม อืม
เขาทำเรื่องบริจาคดวงตากับสภากาชาดถ้าเรามองวิเคราะห์ก็คือความมีจิตสาธารณะที่เขา มีให้กับ สังคมอะค่ะ
อืม
ที่พันธมิตรทุกคนหรือคนที่เข้าไปร่วมชุมนุมทุกคนก็จะมีอะไรที่คล้ายๆ กับน้องโบแล้วก็มีเคสที่ได้รับบาดเจ็บอื่นก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยที่คล้ายๆกับน้องโบที่เราศึกษานะคะ
ครับ
ความมีจิตสาธารณะที่เกิดขึ้นหรือจิตสำนึกร่วมเนี่ย คล้ายๆกัน
แล้วน้องโบตอนสุดท้ายเนี่ยเห็นบอกว่าได้บริจาคอวัยวะ ก็คือดวงตา
ค่ะ
และอะไรอีกครับ
มีปอดสองปอดค่ะแล้วก็ปอดสองข้างไตสองข้างหัวใจแล้วก็ไตตับ
อืม อืม
ค่ะ
โอ้ก็บริจาคเกือบหมดเลย
ทุก เกือบทุกส่วนค่ะหกส่วน
คือสิ่งนี้เป็นเครื่องสะท้อนว่า
ดวงตาด้วยนะคะอาจารย์
เขาเนี่ยเป็นคนยังไงถูกไหมฮะแสดงว่ามีจิตสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้เนี่ย
คุณไม่ไปศึกษาตำรวจบ้างเหรอว่าพวกตำรวจก็ดีหรือคนที่เราคาดหมายว่าใช้ความรุนแรงกับคนเนี่ย พวกนั้นอยากยินดีจะบริจาคดวงตาบ้างไหมบริจาควันหลังงานศึกษาผมฝากคุณหน่อยได้ไหม
ค่ะอาจารย์ ก็อย่าฆ่าคนอย่างเดียวมั้ง <laughs> ค่ะอาจารย์
ฮะสิ่งที่ทางทีมวิจัยพบเกี่ยวกับน้องโบเนี่ยจริงไหมฮะ
กิน
เขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆแล้วตอนที่ไปบริจาคอวัยวะเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าไปแล้วคิดยังไง
ตอน บริจาคดวงตาเขาพูดว่าเนี่ยไปบริจาคดวงตาแต่อวัยวะส่วนอื่นคือน้าเขาเป็นคนจัดการ
ค่ะ
คือบอกว่าถ้าเมื่อเขามาแล้วเขาคือ เขากลับไปแล้วก็อยากให้เขาไปแบบ คือไปแบบ
ศูนย์เปล่า
คือ
คือไปแบบ
ไม่มีแบบไม่ต้องมีอะไรติดค้างกัน
ยังสร้างประโยชน์ให้กับ
บอก
อ๋อ หมายความว่าจะสร้างประโยชน์
เราไปแล้ว
ทิ้งร่างกาย
จนสุดท้าย
ค่ะ
คือดวงตาเนี่ยน้องโบเนี่ยเคยแสดงเจตนารมณ์บริจาคไว้
ค่ะ
แต่ในเมื่อน้องโบก็เสียชีวิตแล้วก็เลยอวัยวะอย่างอื่นเนี่ยคุณน้าก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็บริจาคตามไปด้วยเลย
ค่ะ
อ๋อตกลงก็ตัดสินใจอย่างนั้นนะครับ ตกลงก็ได้ทำประโยชน์ถึงวาระสุดท้าย
ฮะจากการศึกษา มันมีหลายกรณีนะฮะทั้งกรณีที่เสียชีวิตและกรณีที่บาดเจ็บ
คุณเลือกยังไง ไปเอาใครบ้างเนี่ยอยู่ดีๆคนมาชุมนุมเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยคุณไปหยิบใครมาศึกษา
คือเคสจากการเลือกจะเลือกจากใน ที่มาขึ้นทะเบียนกับ เต็นท์พยาบาลของทางพันธมิตรอะค่ะ
อืม
ที่มีความรุนแรงได้รับบาดเจ็บสูญเสีย
ฮะ อ๋อเลือกจากคนที่ได้รับบาดเจ็บและสูญเสีย
ค่ะ
หมายความว่าคนที่ตำรวจเขาเลือกให้
ส่วนหนึ่งค่ะ
วันที่7 ตุลาเนี่ยตำรวจเขายิงเ
ส่วนหนึ่ง
เออ
ขาสุ่มตัวอย่างให้
ค่ะ
เพราะตำรวจเขาก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะยิงคนนี้จะยิงคนนั้นแต่เขาใช้ยิงเข้าไปใครตายก็ช่าง
ใช่ ค่ะ
หรือว่าใครบาดเจ็บก็ช่างตกลงคุณก็เลยไปเก็บเอาว่าเขาใช้ลูกระเบิดแก๊สน้ำตาเป็นตัว
ใช่
แรนดอมให้
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ตามไปสัมภาษณ์พวกนี้
ค่ะ
แล้วถ้าจะตอบว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย ตกลงคุณไม่ได้ทำคนเดียวมั้ง
ค่ะทำเป็นทีมค่ะ
เป็นทีม
ค่ะเป็นทีม
จากมหิดลนี่มาทำกันกี่คน
มีเป็นผู้สัมภาษณ์6คนค่ะอาจารย์
มาทำกัน6คนเป็นนักศึกษาปริญญาเอก
ค่ะ ค่ะ6
แล้วก็มีอาจารย์มหิดล
มีอาจารย์หนึ่งท่านค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
คือรองศาสตราจารย์ดร.ลือชัยศรีเงินยวงค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วก็ ไปทำเนี่ยแล้วไปร่วมกันยังไงไปทำกันยังไงขอทราบนิดเดียว
ค่ะ
สั้นๆ
คือ